รถเก๋งสวยสปอร์ต ออปชั่นเลิศแถมราคาสบายกระเป๋า ต้องเจ้านี้เลยค่ะ Mazda2 กับเจ้า Mazda2 เครื่อง 1.3 High Connect Plus ตัวท็อปปี 2019 เรามีให้เลือกถึง 3 สี 2 สไตล์ให้ด้วยกันเลยค่ะ ใครที่สายหวานลุคคุณหนูอยากได้เรียบหรูดูแพงต้องคันนี้เลยค่ะ สีขาวมุกค่ะ ใครที่เป็นลุคเปรี้ยวๆนะคะ อยากขับไปทางไหนใครๆก็มองจัดคันนี้เลยค่ะ สี Soul Red ถ้าเป็นมือหนึ่งป้ายแดงต้องเพิ่มเงินถึง 20,000 บาท เพราะว่านะคะสี Soul Red นะคะ เป็นสี signature ของ Mazda2 เลยค่ะ ใครที่อยากได้ลุคเท่ๆนะคะ ผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับดีจัดสีนี้เลยค่ะ สีเทาควันบุหรี่ค่ะ ต่อไปนะคะมาดูที่ดีไซน์กันเลย ดีไซน์เขามาให้ถึง 2 ดีไซน์ด้วยกัน ทั้ง 2 แบบนะคะ ถ้าดูจากภายนอกแล้วนะคะ ก็คือจะเหมือนกันแทบจะ 100%เลยนะคะ แต่ว่าดีไซน์ทั้ง 2 แบบนี้จะแบ่งเป็นโซนซีดานและโซนสปอร์ตนะคะ โซนซีดานจะเป็น 4 ประตูค่ะ โซนสปอร์ตจะเป็นโซน 5 ประตูนะคะ โซนสปอร์ต 5 ประตู ห้องโดยสารจะเท่ากันทั้งหมด ด้านหลังสามารถพับเบาะได้นะคะ ส่วนทรงซีดานจะเป็นทรง 4 ประตูค่ะ ห้องโดยสารจะแบ่งกันอย่างเป็นสัดส่วนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูต่อที่ดีไซน์ภายในกันเลยนะคะ ดีไซน์เขาจะเป็นดีไซน์สปอร์ตนะคะ มีการบุหนังนุ่มนะคะ ทั้งคอนโซลด้านหน้าและคอนโซลตรงกลาง นอกจากนั้นก็ยังมีเบาะหนังนะคะทำให้ดีไซน์โดยรวมนะคะ ดูดีมากๆเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะคอนโซลตรงกลางยังมีปุ่มควบคุมนะคะ ให้คนนั่งข้างๆ หรือคนนั่งข้างหลังสามารถควบคุมได้อย่างง่ายดายนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะ ก็จะมีกล้องมองหลังเพิ่มความปลอดภัยในการจอดรถของเรานั่นเองค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ พวงมาลัยยังมีออปชั่นจัดเต็มทั้งปุ่มรับสายวางสายนะคะ สะดวกสบายมากๆ ไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ ยังมีสกรีนใสนะคะ เพื่อแสดงข้อมูลสำคัญในการขับขี่ ลดการละสายตาและลดการเกิดอุบัติเหตุอีกด้วยค่ะ ใครที่อยากเป็นเจ้าของน้อง Mazda2 เครื่อง 1.3 High Plus ตัวท็อปปี 2019 ทั้ง 3 คันนี้นะคะ บอกเลยว่าน้องมาในราคาน่ารักมากๆเลย ถูกกว่าป้ายแดงถึง 300,000 บาท มาในราคาเพียงแค่ 375,000 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าคนไหนประวัติดีนะคะ จัดดอกเบี้ยถูกพิเศษไปเลยค่ะ ค่างวดผ่อนเบาๆเพียงแค่ 6,700 บาท และถ้าใครไม่มีประวัตินะคะ ก็จัดโปรฟรีดาวน์ให้อีกค่ะ ค่างวดเบาๆเพียงแค่ 7,500 บาทเท่านั้นค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะ รถของเรายังมีใบการันตีคุณภาพให้อีกด้วยนะคะ ใครที่อยากได้รถคุณภาพดีมีใบการันตีแบบนี้ต้องมาที่นานามอเตอร์ค่ะ